สวัสดีครับ จากทีมงานพงเพชรสอนขับรถนะครับ มาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับ ทุกท่านที่เรียกร้องมานะครับ วิธีการถอยจอดรถแบบบนลานจอดรถในห้างหรือ ตามลานจอดรถทั่วๆไปนะครับ จอดในลักษณะซ้ายมีรถขวามีรถนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้ก็เริ่มต้นได้เลยครับ ในการกะระยะเบื้องต้นนะครับอันดับแรกนะครับ ตัวผู้ขับขี่จะต้องขับรถมาให้ขนานหรือห่างทางด้านซ้ายนะครับ ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้หูกระจกทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงกับไฟหน้ารถ อ่าดวงแรกนะครับ ไฟหน้ารถดวงแรกนะครับอ่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้หมุนพวงมาลัยไปทาง ด้านขวาให้หมดนะครับ ตามภาพนะครับ ในขณะที่หมุนขวาสุดแล้วนะครับ ให้เราหันไปมองที่กระจกสามเหลี่ยมนะครับ ให้มองไปที่กระจกสามเหลี่ยมด้านซ้ายนะครับ อ่าด้านซ้ายมือนะครับ ให้เห็นไฟหน้ารถดวงแรกของคันที่สองก็คือไฟดวงเดิมนะครับ ให้อยู่ในสามเหลี่ยม หลังจากนั้นให้หยุดนะครับอ่าถ้าพบแล้วให้หยุด อ่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้หมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายให้หมดนะครับ นะขั้นตอนง่ายๆนะครับ ขั้นตอนไม่ยากนะครับสำหรับมือใหม่หัดขับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ อันนี้เราทำมาเพื่อเป็นวิทยาทานอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับ อ่าหลังจากนั้นให้ถอยลงไปครับถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ โดยการนะครับ สลับมองกระจกซ้ายขวานะครับ ดูว่า ด้านข้างของรถนะครับ ด้านขวานะครับ ถ้าชิดตามภาพแล้วให้หยุดนะครับ ถ้าในลักษณะนี้นะครับ ให้หยุดก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้หมุนพวงมาลัยมาทาง ขวาให้สุดนะครับอ่าแล้วก็ขยับรถเดินหน้านะครับ ในขณะเดินหน้านะครับ ให้ดูกระจกทั้งด้านซ้ายและด้านขวาสลับกันนะครับ จนกว่ารถตั้งลำตรงเมื่อไหร่แล้วนะครับ ให้หยุด นะครับ หลังจากนั้น ให้คืนพวงมาลัยตรงนะครับ อ่าพอคืนพวงมาลัยตรงเสร็จแล้วนะครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับ ก็ค่อยๆถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ารถยังไม่ตรงก็ขยับแต่งนิดๆหน่อยๆได้นะครับ อ่าถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าในลักษณะเรากะช่วงท้ายรถไม่ได้นะครับ ก็ให้หูกระจกนะครับ ของรถเรานะครับ ของตัวผู้ขับขี่เอง เสมอกับหูกระจกของ คันที่จอดอยู่ด้านข้างจะซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ตามภาพนะครับอ่าสำหรับท่านี้นะครับ ก็ สำหรับมือใหม่หรือนะครับผู้ที่ขับขี่มานานแล้วแต่ยังถอยไม่คล่องนะครับ เราสามารถนำวิธีการถอย ที่ทางสำนักงานพงเพชรสอนขับรถนะครับได้ถ่ายทำเป็นวิดีโอออกมานะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับถ้าสนใจติดต่อได้นะครับอ่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 พงเพชรไดวิ่งนะครับ นะครับเราจะมีวิธีการถอยต่างๆนะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับหรือติดต่อคุณนิรมนโดยตรงนะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับการถอยจอดเข้า ในลักษณะ ซ้ายมีรถขวามีรถตามลานจอดตามห้างต่างๆนะครับก็เดี๋ยวพบกันทางด้านขวาต่อนะครับอันนี้เป็นทางวิธีการถอยจอดเข้าช่องว่างด้านซ้ายนะครับต่อไปก็จะเป็นวิธีการถอยจอดเข้าช่องว่างทางขวานะครับสวัสดีครับ